สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เลิกจนพ้นทุกข์ สี่ราศี ฉลองชัยชนะยิ่งใหญ่ คลิปนี้นะคะ อันเนื่องมาจากดาวพฤหัสบดีจะมีการย้ายใหญ่ในวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่าแอดมินพยายามทำคลิปเกี่ยวกับดาวพฤหัสบดีไว้เยอะมากๆ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีนี้เป็นดาวใหญ่ และส่งผลต่อทุกท่านมากมายอย่างแน่นอนเลยนะคะ ก่อนอื่นในทุบต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมส่ง Super Thanks หรือกดปุ่มขอบคุณมาให้ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยที่ท่านที่เกิดในราศีธนูนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบสาม มกราคมค่ะ ชีวิตเหมือนฟ้าหลังฝน ถ้าจะให้รีวิวชีวิตของชาวราศีธนูที่ผ่านมา บอกเลยว่าชีวิตเหมือนจะดี แต่ดีไม่เต็มร้อยนะคะ เหมือนยังมีอุปสรรคที่เป็นก้างกีดขวางทางสำเร็จอยู่ แต่หลังจากนี้ดวงจะดีขึ้นมากๆเลยล่ะค่ะ ชีวิตของชาวราศีธนูเหมือนได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง อีกไม่นานจะมีข่าวดี มีความสำเร็จ มีการขยับขยายในเรื่องการงาน เช่น เลื่อนขั้น ขยายสาขา ได้ติดต่อประสานงาน รับงานกับองค์กรใหม่ๆ และจะเป็นความสำเร็จสมหวังแบบเกินความคาดหมายด้วยนะคะ ยิ่งหากช่วงที่ผ่านมาทำบุญมาเยอะ แต้มบุญก็จะส่งผลให้มีโอกาสประสบความสำเร็จเกินใจฝันเลยค่ะ ขอแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับความรู้ การบริจาคหนังสือ หนังสือความรู้ หนังสือธรรมะจำนวน ห้า เล่ม เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ถัดมาคือท่านที่เกิดในราศีมังกรนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ มีเกณฑ์ว่าฐานะจะมั่นคงขึ้นนะคะ เมื่อดาวพฤหัสบดีโยกย้ายได้ตำแหน่งดีอย่างราชาโชค ส่งผลให้ชีวิตของชาวราศีมังกรดีขึ้นมากๆค่ะ ใครรอคอยความสำเร็จก็จะได้สมหวังสักที อุปสรรคที่มีจะคลี่คลาย ชีวิตเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะคะ ชีวิตของชาวราศีมังกรจะมีความมั่นคงมากขึ้น มีโอกาสได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ มีบ้าน มีรถ มีคอนโด ที่ดิน นับว่าช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่ดี ที่ชาวราศีมังกรจะสามารถตั้งตัวได้ ต่อไปนี้ฐานะจะมั่นคงมากขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ฐานะทางการเงินจะดีขึ้นไปเรื่อยๆ ยิ่งถ้าชาวราศีมังกรคนไหนทำหลายงาน ก็ยิ่งมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่จากหลายช่องทางตามนั้นเลยนะคะ และถ้าบริหารจัดการดีๆ คำว่าเศรษฐีอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมค่ะ ขอแนะนำให้ทำบุญช่วยเหลือคนชรา หรือทำบุญตามวัดเก่าๆ โดยบริจาคเงินลงท้ายด้วยเลขห้า จะเป็นการเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นไปอีกขั้นนะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีกุมค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมค่ะ มีเกณฑ์รวยแบบเงียบๆ ไม่มีใครรู้เลยนะคะ จากการที่ดาวเสาร์ทับดวงในช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ทำให้ชาวราศีกุมต้องเจองานหนัก งานเยอะ งานยาก แต่โชคดีที่ดาวพฤหัสบดีโยกย้ายมาช่วยชีวิต นับตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายนเป็นต้นไป กราฟความสำเร็จจะพุ่งขึ้นเรื่อยๆค่ะ เรื่องที่โดดเด่นที่สุดคือเรื่องการเงินค่ะ แม้ว่าชาวราศีกุมจะเหนื่อยมากๆ แต่ก็มีโอกาสได้เงินอย่างเต็มที่ มีโอกาสได้ลาภจากความอุตสาหะหมั่นเพียร จะมีโอกาสดีๆทางด้านการเงินเข้ามาในชีวิตนะคะ หากชาวราศีกุมจะทำธุรกิจอะไรทางด้านการเงิน ไม่ว่าจะเป็นการลงทุน การกู้ยืมเงิน การเสี่ยงโชค ก็มีโอกาสได้ผลสมใจปรารถนาค่ะ ขอแนะนำให้ทำบุญไหว้พระปางนาคปรก ทำบุญสร้างพระ หรือทำบุญเกี่ยวกับห้องน้ำวัด จะเป็นการเสริมดวงชะตาของชาวราศีกุมโดยตรงเลยนะคะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีมีนค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ เรียกได้ว่ามีดวงมหาเศรษฐีค่ะ การที่ดาวพฤหัสบดีโยกย้ายครั้งนี้ ส่งผลให้ชาวราศีมีนดวงดีขึ้นสองเท่า เป็นราศีที่ดวงชะตาดีที่สุดในบรรดา สิบสอง ราศีนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องเงินทองโชคลาภถือว่าดีที่สุด หากใครทำการค้าขายหรือทำธุรกิจ จะมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ โชคลาภลอยมา ส่วนใครทำงานประจำ ถ้าเป็นเซลล์หรือฝ่ายขาย จะโดดเด่นเพราะยอดขายพุ่ง มีโอกาสรุ่งเรือง ยิ่งหากใครทำงานประจำแล้วทำงานเสริมด้วย ก็จะมีโอกาสรับทรัพย์หนักมากๆเลยนะคะ หากช่วงนี้ชาวราศีมีนกำลังรอคอยลาภผลรายได้ ส่วนแบ่งค่าคอมมิชชั่น หรือมรดกใดๆ จะมีโอกาสได้ดังใจหมายค่ะ ขอแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา การไหว้พระปางสมาธิ ถ้ายิ่งมีโอกาสได้นำพวงมาลัยไปไหว้พระปางสมาธิด้วย ก็จะเป็นการหนุนนำดวงชะตาได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงสี่ราศี เลิกจนพ้นทุกข์ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายนนี้เป็นต้นไปค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ